สวัสดีครับเนี่ยผมTATKUNGจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพนะครับผมใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า หรือตอนที่ เจ็ดสิบเก้านี้นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่อ่า อ่าเหมือนโลเฟิงน่าจะมุ่งหน้าไปตรงที่แบบแบบว่าไอ้พวกระดับจักรพรรดิทั้งหกอะไรพวกนี้แม่งมารวมตัวกันร่วมมือกันอะไรเงี้ยแล้วโหลเฟิงก็ไปแล้วแบบ มีการถ่ายทอดสดให้ ทั้งโลกได้เห็นด้วยว่าอะไรเงี้ยว่าว่าหลัวเฟิงกำลังมุ่งหน้าไปจัดการอะไรเงี้ยทำให้แบบหลายๆคนน่าจะมีความหวังในการแบบเออใช้ชีวิตหรือการต่อสู้มากขึ้นในตรงนี้เนาะ ก็นั่นแหละถือว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจนะ โอเคแล้วก็นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคเราต้องไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เจ็ดสิบเก้าโอ้โหนี่เป็นดาวโลกเหรอโอ้แล้วแบบ ไอ้ที่มันเสียหายเนี่ยเป็นประเทศที่โดนโจมตีป่ะแบบถ้ามันใช่นี่คือเก็บ detail ดีมากเลยนะ อ่าไอเออร์หมิงกับ ไอ้ต้าหมิงมาเนี่ยมึงอะ เร็วสุดๆเลยเนาะ
罗巡察使，
<laughs> ทุกคนแม่งดูหมดเลยเฮ้ยมึงช่วยประชาชนกันดิ
好风，
罗峰。
อุ้ย ตัวนี้ว่าที่แบบผมว่าแม่งน่ากลัวเหมือนมีพลังจิตเลย เป็นแมงกะพรุนใช่ป่ะเนี่ย อู้ สวย ตัวที่สองเนาะ เว้ยเหมือนย่างกันคามเลย พิษเหรอ เออ โอ้โห ตัวยังใหญ่อ่ะโอ้โหสามตัวใช่ป่ะ ห้าหกโหแม่งมาทั้งหมดแล้วตายหาละหกต่อหนึ่งแล้วจักรพรรดิด้วยเลย คือรู้แหละว่าหลบเฟิงฆ่าระดับจักรพรรดิได้แต่หกตัวลุมนี่แบบมันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะผมว่านะ โอ้หกต่อหนึ่ง มา พลังน้ำแข็งเหรอ โอ้ตายแล้วหกตัวความสามารถก็ต่างกันด้วยมาแต่ละตัว สายฟ้าเหรอน้ำแข็งเหรอ นี่ขึ้นพลังเหรอโอ้
杀一头王级怪兽，就是救下十万百万同胞的性命，
ใช่ใช่
所以全部都去死吧！
มา อืม มา สวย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  เก็บไปสองใช่ปะ โอ้ยังยังไม่ตายเออเพราะว่าถ้าตายมันก็ง่อยกันอ่ะ โอเคมันตีกันเองเนาะ คือเราต้องคิดอีกแง่หนึ่งสัตว์ประหลาดพวกนี้มันไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนเว้ยมันแบบมันจับกลุ่มมันมาจับกลุ่มกันเพราะแบบหัวหน้ามันสั่งใช่ปะ สวย
第四样宝物是念力兵器胡刀牌。
อ่านี่ เอาที่เราได้มาเหรอ ยังไม่เคยเห็นใช้เลยโอ้ โคตรแรงอ่ะ อุ้ย สวยสวยสวย อืม อันนี้ตายแน่หนึ่งตัวผมว่า เราจะหนีเหรอ ซ้ำซ้ำต้องซ้ำจังหวะนั้นเพื่อน โอ้โหมาขวางก็ไม่ไม่สนอะตัดหมดอะ โคตรแรงจริงด้วยเนี่ย โหโห แรงขึ้นเลยปะ มึงพลาดแล้วเพื่อนมึงหัวมึงขาดไปแล้วมึงรู้ตัวไหมมึงกัดอย่างเงี้ยผมว่า
世界各地接连爆发由王级怪兽率领的灾难级兽潮，单单一月十四号这一天，从海洋中飞出来的王级怪兽就达到了九百零三头之多。
มันขนาดนั้นเลยเนะ
王级怪兽中，弱的堪比行星级一阶武者，强的堪比行星级三阶、四阶武者。而人类行星级强者唯一的优点就是拥有黑神套装，这令人类行星级强者死亡率上比王级怪兽低。可再低，还是有行星级强者陨落。
อืม โอ้
罗峰，在你身上寄托着全体韩夏将士和民众的巨大期望，一定要保重，加油，罗少将！
มา ผมว่าแล้วอันนี้แม่งยังไงก็พลาดอ่ะที่เอาอาวุธอย่างนั้นเข้าไปข้างในอ่ะในท้องมันอ่ะ ตายอีกตัวหนึ่งมึงอ่ะไม่ไม่ดูเพื่อนมึงเลย เออ เจ็บเหี้ย โอ้ โหพลังจิตหลวงพ่อไม่จับสัตว์ประหลาดพุ่มได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ มา มาดิ ของเราเจ๋งกว่าผมว่าเออ เละเละ เก็บไปกี่ตัวแล้ววะสองตัวใช่ป่ะที่แน่ๆ โอ้มา อ๋อให้มันรัดกันเหรอ ตาย ตายหาพวกมึงอะ มา จัดเต็มมาวันนี้โอ้โห โอ้โห อาวุธของโลเฟอร์แม่งทะลวงอย่างเดียวอะตายตายแต่มึงเออขาดใจตายผมอะ ตายไปห้าแล้วใช่ปะ หรือหกแล้ววะ
六头王级怪兽，已有五头毙命，
โอเค
只剩下东海青龙。
เหลือหนึ่งตัวใช่ปะ อ้าวมึงยังไม่ตายเหรอ คุณว่ามึงตายตัวแรกก็สิตัวนี้
好兵器。
红刀盘跟遁天梭同属于念力兵器，虽说只要输入念力就能催动，但要想发挥出它的真正威力，你就得凝聚大量念力催动上面的弧形刀片，刀片飞速旋转，产生巨大能量，一经射出，轨迹飘忽不定，威力惊人。
ฮะ โอ้ มา จัดให้หนักหนักหนักกว่าเดิม ตายมึงอ่ะ เฮ้ยมันสู้อ่ะเฮ้ย แต่ไม่ไหวอ่ะ โอ้ รุนแรงจัดอ่ะท่าเนี้ย เก็บไปหกตัว คนเดียวหกตัวเลย มีความหวังอะผมว่าแต่ละคนอะ
有龙巡查使在，我们一定会赢的。
ความหวัง <laughs> ขนลุกอีกแล้วโอ๊ย สวย เออ แต่แต่ละประเทศผมมีความหวังหมดตอนเนี้ย ผมชอบตัวนะพี่อินเดีย <laughs> ถ้าเอาแต่ละประเทศนะถ้าไม่รวมประเทศจีนนะอินเดียแม่งเท่สุดละ พักเพื่อนพักเพื่อนถ้าเหนื่อยก็
之前关于金角巨兽的视频，让人类绝望。现在韩夏儿女都期盼着有一场胜利。终于，终于让人们看到了一点生存的希望。
ผู้นำเขาเจ๋งจริงนะฉลาดจริง
中南军区危急，姚威武长老正迅速赶去支援。西南军区危急，朱喜长老正迅速赶去支援。
祖国大地，烽烟处处。罗峰虽强，但毕竟是一个人，无法同时在两地战斗。
อ่าอ่าคนต้องช่วยกันอ่ะ
但此战大胜，令受到鼓舞的超越战神们热血沸腾，纷纷赶赴战场。
โอเค เจ็ดเนาะ โอเค สวย อีสเตอร์แม่งเท่อยู่แล้วมันอะ นี่คือจำนวนที่แต่ละคนฆ่าใช่ป่ะ ไล่ฆ่า คือคนเดียวสามสิบเจ็ดตัวเงี้ยเหรอ แปลงลำดับการฆ่ากันนะ
三十七头。
เร็วคนธรรมดาประมาณสิบเท่าเนาะ
一天之内，各国消灭王级怪兽超过百头，确实是一个令人振奋的数字。那头受伤的金角巨兽此刻不知在哪里蛰伏，而人类如此大规模的全面作战，是否会激怒沉睡海底的另一头兽皇？
กำลังฟื้นตัวปะอะไรมันออกคำสั่งอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยตัวหาอะไรวะเนี่ย อ้าว ปลาหมึกเหรอ ตายแล้วลำไม่ตายแล้ว น้ำวนเหรอ โอ้ โห ไซส์แม่งไม่ใช่เล่นๆนั่นน่ะ
开火！
ยิงปืนอะไรก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ผมว่า มันดูแบบมีเกล็ดทองทองอะไรติดตัวมันด้วยเนาะ โอ้ บอกว่าไอ้ตัวนี้แม่งเก่งรองแบบเก่งเป็นรองไอ้ตัวเต่าก็บอกคงไม่ใช่มั้ง น่ากลัวจริงนะแม่งแบบอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ย แจ้งเตือนแจ้งเตือน
八爪兽皇
จักรพรรดิปลาหมึก
出海了。
什么？快请红河雷神！
ต้องใช้จานโหกับอันนี้เนาะอันดับหนึ่งอันดับสองไปละ คือตัวนี้บัตรได้เป็นตัวที่เขาแบบว่าหวาดกลัวกันโดยตลอดอ่ะผมว่านะถ้าไม่นับไปเต่าเว้นนั่นอ่ะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้โหตอนนี้ถือว่าเป็นอีกตอนหนึ่งที่ทำให้เราแบบเห็นความโหดของโลเฟิงแบบสุดๆเก็บไปหก อ่าในแบบหนึ่งต่อหกด้วยนะ แล้วก็ทั้งหมดโหลเฟิงก็ฆ่าไปสามสิบเจ็ดป่ะด้วยตัวคนเดียวใช่ป่ะแล้วคนอื่นก็ฆ่าไปประมาณห้าสิบเอ็ด เจ็ดอะไรที่ผมเห็นกันเนาะก็ถือว่าฆ่าไปเยอะมากนะมันระดับจักรพรรดิมันไม่ใช่เล่นๆนะเว้ยปกติถ้าเอาเทพสงครามธรรมดามาก็น่าจะต้องแบบสามสี่คนช่วยกันรุมใช่ป่ะอ่าตอนนี้คนเดียวรับจบเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ละคนถือว่าเก่งกันมากนะนั่นแหละ ด้วยความที่หลัวเฟิงมันอาวุธมันลูกเล่นมันเยอะกว่าคนอื่นเนาะแบบเออมันก็เลยแบบ มีความเร็วในการฆ่าได้สูงกว่าคนอื่นด้วยอันนี้อันนี้ผมต้องพูดโดยภาพรวมเนาะอ่าอย่างไออันดับสามที่มันเป็นน้ำแข็งมันพลังโจมตีแรงมากไอคนนั้นมันก็เลยแบบฆ่าได้สิบเอ็ดใช่ป่ะ อ่าส่วนไอฮิสเตอร์มันก็มีความเร็วในการโจมตีอะไรเงี้ยมันก็ฆ่าได้เจ็ดเนาะส่วนพี่อินเดียเป็นคนที่ใช้เอาใช้ตัวเปล่าอะ <laughs> แทบไม่ใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะเว้ยมันไปสู้อะเออได้ขนาดนั้นก็ถือว่าเก่งนะได้ฆ่าได้ห้านี่ ก็นั่นแหละโอเคแล้วก็แบบไอ้ที่เขากังวลกันก็คือไอ้อะไรว่าจักรพรรดิหรือราชาปลาหมึกอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนาะก็คือบอกว่าให้จานหงกับเทพสายฟ้าลงไปจัดการเลยอะไรเงี้ย คือต้องใช้สองคนนี้ไปจัดการเลยคือแสดงว่าเป็นตัวที่โหดมากแล้วต้องเป็นสองคนนี้ถึงจะรับมือได้อะไรเงี้ยเนาะ โอเคก็เข้าใจได้ถ้ามันอยู่สเกลระดับนี้นะโอเค ซึ่ง ทุกคนดูมีความหวังหมดไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเชื้อชาติไหนนะไม่ว่าเราจะเคยบาดหมางกันแค่ไหนคือจะฆ่าจะแกล้งกันมาแค่ไหนเออแต่พอเห็นการต่อสู้ของโลเฟิงโอเคทุกคนแม่งมีกำลังใจในการแบบ กลับมาสู้คืนหรือแบบกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองคืนอะไรเงี้ย คืออย่างบางคนมาอยู่แนวรบอ่าโอเคเก็บซากคนแบบอะไรเก็บ พาคนเจ็บไปไปที่ที่ปลอดภัยเขาก็แบบไม่มีแรงไปแล้วนะแบบมันหมดกำลังใจแล้วอะไรเงี้ยเออคือเราเอาลงแบบเหมือนถ้ากูพาไปมันก็ตายอะไรเงี้ยไอ้คนที่แบบเป็นคนเจ็บกูก็ไม่อยากเดินอ่ะกูเดินไปเดี๋ยวกูก็ต้องตายเหนื่อยก็เหนื่อยอะไรเงี้ย <laughs> เออแต่พอเห็นการต่อสู้ของโลเฟิงทุกคนแบบแม่งมีกำลังใจกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองหมดเลยเนาะโอเค ก็ถือว่าเป็นการมอบความหวังของจริงนะมอบความหวังให้ทุกคนเลยตรงเนี้ยอืมดีเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ก็นั่นแหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่ต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปสวัสดีครับบ๊ายบาย
求生的力量来自真我，战胜可敬的对手。